จากวิดีโอในส่วนของตอนต้นคลิปที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับเป็นวิดีโอในส่วนของตอนที่ผมเนี่ยเป็นภาพเก่านะครับอันดับแรกที่ต้องบอกก่อนเลยก็คือ เป็นวิดีโอเก่านะครับน่าจะประมาณสัก สามถึงสี่ ปีก่อนหน้านี้เลยนะครับก่อนโควิดไปสักประมาณ สองถึงสาม ปีเลยนะครับเป็นช่วงที่ผมเนี่ยไปทำต้มย้อมนะครับเป็นมัดย้อมสีธรรมชาติจากใบพืชนะครับสถานที่ที่ผมไปเนี่ยต้องขอบคุณนะครับทางโครงการบ้านเสรีปาร์ควิวซึ่งเป็น เจ้านายเก่าหรือว่าเป็นเจ้านายผมนะครับ ปัจจุบันก็ยังดีลงานกันอยู่นะครับก็เป็นเจ้านายจะเรียกว่าเจ้านายเก่าก็ไม่ได้เป็นหัวหน้าว่ากันเถอะนะครับคือผมไปใช้บริเวณพื้นที่ตรง ตรงเหมือนกับเป็นตรงลานจอดรถนะครับของบ้านเจ้านายนะครับบ้านหัวหน้าผมนี่แหละในการที่จะไปทำต้มย้อมนะครับแล้วก็ที่ผมเอาคลิปมาให้ดูเพราะว่าอยากจะให้เห็นนะครับบางส่วนของกรรมวิธีในการทำมัดย้อม สีธรรมชาตินะครับเพราะตอนนั้นเราทางผมเนี่ยก็คือทางแบรนด์พันริมเนี่ยมีการเขาเรียกว่าอะไรเดีย เป็นโปรเจกต์ที่เราไปทำพวกผ้ามัดย้อมกันนะครับก็ไปเรียนรู้ผมตัวผมเองเลยนะครับผมไปดูงานถึงที่คีรีวงศ์เลยนะครับที่นครนะครับของกลุ่มมัดย้อมสีธรรมชาติของพี่อาลีนะครับที่คีรีวงศ์เลยนะครับก็พอทำพอไปดูเสร็จปุ๊บเนี่ยกลับมาผมก็มาขอใช้สถานที่บ้านหัวหน้าผมที่ว่าเนี่ยครับก็คือใช้โรงรถของเขาเนี่ยเอามาต้มย้อมทีนี้ที่เอามาให้ดูไม่ใช่อะไรหรอกครับปัจจุบันเนี่ยตอนนี้นะครับเป็นช่วงโควิดใช่ไหมครับผมมีโอกาสที่จะกลับมาแล้วมารื้อหรือผ้าเก่าๆที่อยู่ในลังอยู่อยู่ในในซอกในลังเลยแหละที่ห้องทำงานของผมนะครับ ไปเจอผ้าเก่าๆนะครับนี่ครับ เป็นผ้าสมัยที่เราทำต้มย้อมเนี่ยแล้วผมก็สมัยนู้นเราก็ทำต้มย้อมก็ต้มย้อมไปเรื่อยๆนะครับเจอ มีผ้าก็เอาไปเอาผ้าเนี่ยผ้าดิบเนี่ยครับไปทำมัดย้อมแล้วก็มันมีผ้าเก่าๆที่เหลืออยู่ผมก็เลยว่าเอากลับมานะครับแปลงเป็นสภาพกระเป๋านะครับเพราะว่าผมผมทางผมเนี่ยผมทำกระเป๋าอยู่แล้วใช่ไหมครับก็เอามา ตัดเย็บกระเป๋าโดยใช้ตัวผ้าผืนที่เรายังเหลืออยู่นะครับที่เป็นผ้าจากสมัยที่เราทำมัดย้อมตอนนั้นเนี่ยครับมันยังเหลืออยู่เสียดายนะครับผมก็เลยเริ่มที่จะเอามาแปรรูปนะครับ ทำเป็นกระเป๋าซึ่งผมปล่อยไปประมาณคลิปอยู่สองตอนได้แล้วครับตอนเดียวตอนเดียวนะครับที่เป็นคลิปภาพเคลื่อนไหวเนี่ยก็คือเป็นกระเป๋าทรงประมาณตรงนี้เลยนะครับเป็นแพทเทิร์นเดียวกันแต่ว่าลูกเล่นจะต่างกันไปคนละนิดนะครับ ปล่อยไปคลิปหนึ่งแล้วนะครับก่อนหน้านี้แล้วก็เป็นภาพนิ่งเป็นภาพนิ่งด้วยนะครับแล้วก็ รอบนี้ผมก็เลยจะมาทั้งรีวิวทั้งพูดถึงที่มาที่ไปนะครับของ ตัวกระเป๋ามัดย้อมนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราทางผมไม่ได้ทำแล้วนะครับตัวมัดย้อมตอนนั้นเพราะว่า ด้วยความที่ว่าสถานสถานที่เนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่เพราะว่าบ้านที่ผมอยู่หลังเนี่ยกับบ้านหัวหน้าผมเนี่ยอยู่คนละที่นะครับแล้วอยู่ไกลกันด้วยนะครับเมื่อก่อนสมัยนั้นที่เราทำต้มย้อมเนี่ยก็คือต้องขับรถไปนะครับแล้วก็ ไปยืมสถานที่เขาแล้วก็ พอต้มย้อมเสร็จมันต้องมีการกระบวนการในการตากด้วยในพูดถึงเรื่องต้มย้อมแล้วเล่าให้นิดนึงนิดนึงฟังนะครับว่าให้ฟังให้เพื่อนๆฟังนิดนึงนะครับว่า กรรมวิธีในการทำเนี่ยมันก็ยุ่งยากพอสมควรนะครับคือผ้าเนี่ย เราก็ไปซื้อผ้านะครับผ้าดิบเราต้องเป็นผ้าดิบนะครับผ้าที่แบบว่ามันสามารถที่จะเขาเรียกอะไรอุ้มน้ำหรืออุ้มสีได้นะครับเราก็ไปซื้อมาแล้วก็ ต้องมีกระบวนการมัดด้วยนะครับก็คือมัดเขาเรียกว่ามัดย้อมอย่างเงี้ยครับมัดก็คือใช้ไม้ไผ่เนี่ย หนีบนะครับแล้วก็พับผ้าแล้วก็เอาไม้ไผ่เนี่ยหนีบนะครับหนีบเสร็จแล้วก็ เอาไปแช่น้ำสักพักหนึ่งก่อน แล้วเราก็เอาใบพืชใบพืชที่เราใช้สมัยนู้นที่ผมใช้เนี่ยก็จะมีใบมะม่วงเบานะครับใบหูกวาง ขมิ้นก็มีนะครับเปลือกมะพร้าวก็มีนะครับอ่าเนี่ยเปลือกมะพร้าวไปแช่น้ำนานๆนะครับแล้วก็ต้มให้มันสีออกนะครับอย่างเงี้ย หลักๆใบมังคุดด้วยนะครับแต่ว่าหลักๆที่ผมใช้ตอนนั้นเนี่ยจะเป็นใบมังคุดกับใบมะม่วงเบาเพราะว่ามันหาง่ายนะครับตรงนี้แล้วก็เราก็เอาใบพืชนะครับตรงนั้นไปต้มนะครับก็ใช้เตาถ่านนี่แหละต้มในกะละมังนะครับต้ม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 ให้สีมันออกมานะครับแล้วก็กรองนะครับกรรมวิธีในการทำมันทำอย่างนี้จริงๆแล้วก็กรองนะครับเอาแต่น้ำออกมานะครับก็ต้องหาผ้าเนี่ยมาลองอีกทีนะครับกรองออกมาแล้วก็ พอเป็นน้ำออกมาเสร็จปุ๊บเหลือแต่น้ำใช่ไหมครับเราก็เอาไปต้ม ต้มอุ่นๆนะครับว่ากันเถอะแล้วก็เคี่ยวว่าคล้ายๆเคี่ยวว่ากันเถอะแล้วก็ใส่ผ้าที่เราหนีบไม้ไผ่พวกนี้ครับลงไปแช่นะครับ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบห้านาทีนะครับ พอเสร็จปุ๊บก็เอาขึ้นมานะครับแล้วก็เอามาล้างน้ำล้างน้ำเสร็จแล้วก็ล้างอยู่ใส่ปูนขาวนะครับช่วงล้างน้ำเนี่ยก็คือใส่ปูนขาวบ้างใส่สารส้มบ้างนะครับ คือที่ผมฟังมาเนี่ยคือเขาบอกว่าใส่สารส้มกับใส่ตัวปูนขาวเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ สีสีธรรมชาติเนี่ยมันเกาะตรงผ้าเนี่ยได้ได้นานขึ้นนะครับตอนนี้ขั้นตอนมันก็จะ มันมีเขาเรียกอะไรด้วยความที่มันเป็นธรรมชาติเนี่ยมันก็จะมีปัญหาพอสมควรเพราะว่าบางครั้งเนี่ย ผ้าบางตัวนะครับหรือว่าอาจจะเป็นที่ใบพืชเนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นที่แร่ธาตุของมันนะครับ ตอนที่เราเอาขึ้นมาเนี่ยจากจาก ไอ้หม้อหรือในกระมังที่เราที่เราต้มเสร็จใช่ไหมครับผ้าเนี่ยผ้าของเราเนี่ย สีมันก็สวยดีนะครับแล้วพอเรามาแกะไม้ไผ่ออกใช่ไหมครับแล้วก็เอาไปล้างน้ำเนี่ย พอเราใส่สารส้มหรือว่าใส่ปูนขาวลงไปปุ๊บเนี่ยบางครั้งมันทำปฏิกิริยากันนะครับทำให้ผ้าเราเนี่ยเป็นรอยด่างเสียเลยนะครับ ซึ่งซึ่งเจอบ่อยมากบางทีไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับผมก็ไม่ได้หาไม่รู้สาเหตุจริงๆนะครับตอนนั้น พอใส่สารส้มไม่ใช่สารส้มเสียส่วนใหญ่จะเป็นปูนขาวพอใส่ปูนขาวลงไปปุ๊บเนี่ยเหมือนกับมันทำปฏิกิริยากันนะครับผ้าของเราเนี่ยกลายเป็นว่ามันเลอะ ใช้ไม่ได้เลยนะครับก็เท่ากับว่าเสียเวลาเลยนะครับทั้งเสียเวลาในการมัดเสียเวลาในการต้มนะครับที่ดูนะครับแล้วก็พอเอาขึ้นมาเสร็จล้างน้ำแล้วใส่ปูนขาวปุ๊บเนี่ยหายหมดเลยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่เสียดายมากแล้วก็ นี่คือความยุ่งยากนะครับนอกจากสถานที่ที่ผมบอกว่าเราต้องเดินทางไปแล้วเนี่ย เดินทางไประยะทางพอสมควรนะครับแล้วก็ ในเรื่องของการต้มย้อมก็ต้องใช้เวลานะครับแล้วพอเอาขึ้นมาเสร็จอย่างที่บอกพอล้างน้ำสมมติว่าเราล้างน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยผ้าใช้ได้ใช่ไหมครับต้องไปผึ่ง ผึ่งในที่ร่มนะครับไม่ให้โดนแดดตรงๆนะครับ มันจะมีปัญหากับเรื่องสีมันจะสีมันจะซีดเร็วนะครับแล้วก็ไปผึ่งในที่ร่มพอแห้งเสร็จปุ๊บ ยังเอามาแปรรูปเป็นกระเป๋าไม่ได้นะครับเราต้องมารีดอีกนะครับเอาผ้าพวกนี้เพราะมันมันจะมีรอยยับใช่ไหมครับแล้วก็ต้องมารีด รีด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 ให้มันเรียบแล้วก็ค่อยเอามาแปลงเป็นกระเป๋าอย่างที่เห็นนะครับนี่แหละฉะนั้นแล้วในส่วนของกรรมวิธีกว่าจะได้ออกมานะครับซึ่งเป็นผ้าผืนแบบนี้ครับที่พร้อมจะเอามาทำเป็นกระเป๋าเนี่ย มันผ่านกระบวนการหลายขั้นตอนนะครับแล้วก็ต้นทุนมันก็จะอยู่ในนั้นด้วยนะครับต้นทุนค่าแรงค่าเวลาอะไรก็จะอยู่ในนั้นนะครับก็จะมีผลทำให้กระเป๋ามัดย้อมเนี่ย ราคาก็ค่อนข้างจะไม่ถูกนะครับค่อนข้างจะสูงอันนี้ที่พูดให้ฟังเพราะว่าเผื่อเพื่อนๆเนี่ยไปเห็น ไม่ว่าของกลุ่มผู้ประกอบการไหนนะครับที่เขาทำมัดย้อมสีธรรมชาตินะครับ มันไม่ใช่ง่ายนะครับคือมันไม่ใช่เป็นผ้าผืนสำเร็จที่ซื้อจากโรงงานมาแล้วก็แปรรูปได้เลยนะครับเขาต้องผ่านกระบวนการในการอย่างที่บอกไปนะครับตั้งแต่มัดแล้วก็การต้มย้อมนะครับแล้วก็เอามา แปรรูปเอามาล้างน้ำเอามารีดเอามาเอามารีดนะครับแล้วก็กว่าจะแปลงเป็นผืนออกมาเป็นกระเป๋าอย่างเงี้ยนะครับก็ผ่านกระบวนการซึ่งพวกขั้นตอนตรงนั้นเนี่ยคือต้นทุนทั้งหมดเลยนะครับก็ พูดให้ฟังเพื่อนๆก็อย่าไปต่อราคาเลยนะครับเวลาไปเจอพวกงานพวกนี้เป็นงานเหมือนงานศิลปะงานพวกนี้ครับงานธรรมชาติเนี่ย เขามีต้นทุนของเขานะครับที่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆนะครับฉะนั้นแล้วก็ อันนี้ก็บอกให้ฟังนะครับว่าที่มาที่ไปของการทำผ้าผืนมัดย้อมเนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับอ่ะทีนี้มาเข้าเรื่องเราดีกว่า คราวที่แล้วผมเนี่ยก็คือทำไปแล้วแต่คราวที่แล้วไม่ได้พูดไม่ได้อะไรให้ฟังนะครับทำเป็นวิดีโอให้ดูสั้นๆเท่านั้นเองนะครับแต่รอบนี้จะมาคุยสักหน่อย เรื่องของเรื่องคืออยากจะคุยนะครับไม่ได้คุยกับเพื่อนๆแล้วคิดถึงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับอันนี้ผมวางไว้ตรงนี้ก่อนเห็นไหมอ่ะวางไว้ตรงนี้แล้วกันไปตรงนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวบังชิ้นงานเรา ผมก็จะมาดูกระเป๋านะครับรอบนี้จะมารีวิวกระเป๋าด้วยอ่ะเรามาดูนะครับมาเป็นคู่เหมือนเดิมนะครับรอบที่แล้วเราก็เป็นคู่รอบนี้ก็เป็นคู่นะครับเนี่ยมันคู่เล็กคู่ใหญ่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเริ่มจากคู่นี้ก่อนนะครับใบเล็กใบใบใหญ่ตัวนี้ก่อนนะครับ ใบใหญ่ใบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อนเลยนะครับเป็นใบนะครับสีเนี่ยก็คืออาจจะดูแบบด้วยความที่เป็นธรรมชาตินะครับสีมันก็จะแบบดูแล้วแบบไม่ไม่ฉูดฉาดนะครับสีก็จะแบบเรียบๆแบบนี้ครับอ่ะดูนะครับสีมัน earth tone นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ ใบนี้เนี่ยเป็นใบที่ย้อมมาจากตัวใบมังคุดนะครับ ให้ดูนะครับใบมังคุดใบมะม่วงเบาแล้วก็ใบหูกวางนะครับจะอยู่ในนี้นะครับก็สามสีอยู่ในนี้ก็คือถามว่า ไอ้ที่บอกว่าใบมังคุดใบมะม่วงเบาใบหูกวางเนี่ยคือยังไงก็ มันเป็นการต่อชิ้นถ้าเพื่อนๆดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับเห็นไหมครับมีการต่อชิ้นอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นชิ้นหนึ่งใช่ไหมครับอันนี้ชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ย ซึ่งแต่ละใบเนี่ยแต่ละแต่ละผืนเนี่ยบางทีมันมาจากใบใบมังคุดมั่งใบมะม่วงเบามั่งนะครับใบหูกวางบ้างเงี้ยที่มันต่อชิ้นอย่างเงี้ยไหมครับ คือไม่ใช่ว่าผืนหนึ่งเอาไปต้ม สามสี่ ใบนะครับไม่ใช่นะครับ ก็ผืนหนึ่งก็ต้มใบหนึ่งนี่แหละผืนผืนใหญ่ผืนหนึ่งอาจจะต้มใบมังคุดผืนใหญ่ผืนหนึ่งอาจจะต้มใบมะม่วงเบา ผืนใหญ่ผืนหนึ่งอาจจะต้มใบหูกวางแล้วเวลาเราเอามาแปรรูปเนี่ยเป็นกระเป๋าเนี่ยแล้วก็ใช้สาม สามผืนเนี่ยมาตัดรวมกันนะครับแยกชิ้นออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องจำนะครับว่าแต่ละแต่ละแต่ละส่วนเนี่ยคือใช้ใบอะไรมานะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้สามสีนะครับอยู่ในสามใบพืชนะครับอยู่ในกระเป๋าใบนี้นะครับก็เป็นใบที่ให้ดูนะครับตรงนี้มีสายสะพายแบบนี้นะครับสายไม่ใช่สายสะพายดิสายถือนะครับตรงนี้นะครับสายสั้น แต่มันจะบอกเป็นสะพายก็ได้นะครับ เพราะว่าสะพายไหล่ได้เนี่ยแบบนี้ครับ สามารถจะสะพายไหล่ได้ เป็นกระเป๋าคุณผู้หญิง แต่ว่าบังเอิญว่าผมรีวิวรีวิวเนี่ยเป็นผู้ชายนะครับ ก็ไม่เป็นไรสะพายให้ดูนะครับว่าสะพายได้แบบนี้นะครับ เนี่ย ก็เป็นกระเป๋าสะพายได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ถ้ายาวไม่พอนะครับ มันจะมีสายคู่มาแบบนี้ด้วยนี่ ก็จะมีสายที่เป็นคู่อย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นสายสะพายไหล่จริงๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นคอหมานะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ย สองด้านนะครับ เป็นคอหมา แล้วก็มันจะมีเหล็ก ปรับระยะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งสามารถจะปรับระยะความสูงของหัวไหล่ได้นะครับ ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆซื้อไปเนี่ย เพื่อนๆที่เป็นคุณผู้หญิงนะครับ ซื้อไปเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าเอ๊ะชั้นตัวเล็กตัวสูงตัวเตี้ยอะไรนะ มันปรับได้นะครับตรงนี้นะครับ เป็นคอหมาเอาไว้ห้อยได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะพามาดูไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เริ่มต้นจากสายตรงนี้ก่อนสายถือนะครับ ตรงนี้ข้างบนนะครับทีนี้ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นซิปเปิดปิดข้างบนนะครับ ตัวนี้เนี่ยครับเปิดปิดข้างบนแบบนี้นะครับ เป็นใบที่มีซิปเปิดปิดข้างบน ข้างหน้าเนี่ยจะมีสองช่องนะครับ จะเป็นใบทรงเดียวกับที่ผมเคยทำไปคลิปตอนแรกนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีสองช่องอยู่ด้านหน้าไว้ใส่ของเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนข้างหลังเนี่ยจะไม่มีช่องนะครับ ก็จะเป็นต่อชิ้นธรรมดานะครับ อย่างนี้อ่ะเดี๋ยวจะพามาดูข้างในนะครับ ตรงนี้เวลาเราเปิดซิปออกมา พอเปิดซิปออกมาปุ๊บเนี่ยพลิกให้ดูข้างในก่อนเลยอ่ะ ข้างในเนี่ยเป็นผ้าคอตตอนนะครับ เรากระเป๋าของทางเราเนี่ยมีซับในทุกทุกใบเลยนะครับอันนี้ให้ดูนะครับเป็นซับในแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีซิปข้างในภายในซับในก็จะมีซิปด้านหลังนะครับ จะมีซิปใส่ของนะครับ แบบนี้ช่องใหญ่ๆเลยนะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับเอาไว้ใส่ของ เนี่ยแบบนี้ครับนี่คือภายในนะครับ แล้วก็จุของได้นะครับ ตรงนี้อ่าเราพลิกกลับออกมาแล้วด้านนอกให้ดูนะครับ ตรงนี้ อืม นี่ครับอย่างเงี้ย แล้วก็ ไอตัวชิ้นสายตัวนี้ครับชิ้นสายตัวนี้ที่ผมว่านะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ เวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ยก็คือเราก็มาเกี่ยวตรงนี้ครับ มันจะมีหูนะครับ เนี่ยข้างๆกระเป๋านะครับ อย่างเงี้ยซ้ายขวานะครับ เราก็เอามาเกี่ยวได้เลยนะครับ ตรงนี้ เนี่ย ซึ่งถ้าไม่ใช้เวลาเพื่อนๆเอาไปซื้อไปใช้เนี่ยถ้าไม่ได้ใช้สายตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็ ถอดออกได้นะครับนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเราก็ปิดซิปก่อนนะครับตรงนี้นะครับ เปิดปิดซิปบนนะครับตัวนี้ เนี่ยแบบนี้ครับ นี่ครับสามารถจะสะพายไหล่ได้นะครับตรงนี้นะครับ เนี่ย สะพายไหล่ได้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับ เราก็ปรับระยะได้นะครับตรงนี้นะครับ จะให้ สั้นยาวยังไงก็ปรับระยะได้นะครับ ตรงนี้นั่นเองนะอย่างนี้ครับ หรือถ้าไม่ใช้จริงๆก็จะเอาเป็นสายถือก็ได้อยู่นะครับ แบบนี้สายถือก็ได้นะครับ อย่างนี้ ก็เป็นลักษณะ กระเป๋าใบนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ รูปทรงก็จะเหมือนกับตัวแรกโพสต์แรกคลิปแรกที่ผมเคยทำไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ทรงเดียวกันแต่ว่าตัวแรกตัวนู้นเนี่ยถ้าผมจำได้รู้สึกว่าจะไม่มีสายถือตรงนี้นะครับ จะมีจะมีแค่สายสะพายเลยนะครับ มันจะเป็นสายสะพายเลยนะครับ อันนี้เราก็มีสายถือมาให้ก็เป็นฟังก์ชันที่เรา ทำออกมาให้มันต่างกันนิดนึงนะครับ ตรงนี้ส่วนใบเล็กที่เป็นคู่กับใบนี้นะครับให้ดูนะครับ สีค่อนข้างจะสดนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ ใบเล็กตรงนี้เนี่ยจะเป็นนะครับในส่วนของใบมังคุดนะครับ กับใบหูกวางนะครับ ใบหูกวางออกมาเนี่ยจะคล้ายๆของใบมะม่วงเบา คือมันจะสีออกเหลืองๆนวลๆสวยนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนในตรงกลางตรงนี้จะเป็นใบมังคุดจะสีน้ำตาลนะครับ ใบมังคุดจริงๆนะครับ เวลาย้อมออกมาเนี่ยสวยนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ สีจะเป็นน้ำตาล earth tone แบบนี้ครับ แล้วก็ให้ดูข้างในนะครับแบบนี้ครับ ข้างในก็จะเป็นผ้า cotton เหมือนกันนะครับ cotton เป็นลายด้วยนะครับเนี่ยเป็นลายเกี่ยวกับสมอเรือ พวกการเดินเรือนะครับ สมอเรือ เอ่ออะไรอะพวกไอ้เขาเรียกอะไรกงนะครับกงล้อของ ไอ้ที่บังคับทิศทางเรือนะครับ ตรงนั้นอ่ะนะครับ พลิกออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยครับ พลิกออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยครับ แล้วก็ซิปเปิดปิดบนเหมือนกันนะครับ ก็เป็นกระเป๋าลูกเล็กนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ขายเป็นคู่กันนะครับ ตรงนี้อ่าเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นคู่แรก เราเรียกว่าเป็นคู่แรก คู่ที่สามสิ ชุดที่สามนะครับ เพราะว่าผมทำอย่างที่ผมบอกไปนะครับ โพสต์ก่อนหน้านี้เนี่ยผมทำออกไปสอง สองใบใช่ไหมครับ คือเป็นเซตที่หนึ่งเซตที่สองนะครับ อันนี้ก็เป็นเซตที่สามนะครับมามาตรงนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวมาดูอีกเซตหนึ่งนะครับ คือตัวนี้ เหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ทรงเดียวกันเลยนะครับอ่ะเหมือนกับตัวเมื่อกี้ครับเขาเรียกว่าทำออกมานะครับ ทรงเดียวกัน ให้ดูก่อน ใบนี้เนี่ยจะเป็นใบมังคุดกับมะม่วงเบานะครับ สีจะเป็นใบมังคุดกับมะม่วงเบาให้ดูก่อนนะครับ ตรงนี้ ทรงก็จะเป็นทรงเดียวกันเลยนะครับ ข้างหน้าใส่ของเหมือนกันนะครับ แล้วก็ข้างในอ่ะเดี๋ยวให้ดูข้างในก็ได้ไหนๆก็เปิดมาแล้วนะครับ มาดูนะครับข้างในนะครับ ข้างในก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกันนะครับ เป็นผ้าเดียวกันเลยนะครับ ผ้าคอตตอนนะครับ แล้วก็จะมีช่องซิปใส่ของตรงนี้เหมือนกันเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับ ให้ดูนะครับเนี่ย ภายในซับในก็จะมีช่องใส่ของให้นะครับตรงนี้นะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ pattern เดียวกันนะครับ แบบเดียวกัน แต่ว่าทำออกมาเนี่ยก็คือ ใช้วัสดุหรือตัวผ้าเนี่ยคนละแบบนะครับ ไม่ใช่ตัวผ้าคนละแบบสิเขาต้องเรียกว่าใช้ใบพืชอ่า นะครับ ในส่วนของใบพืชเนี่ยที่ ไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะครับ ตัวนี้มะม่วงเบากับ มังคุดนะครับ ใบมังคุดมะม่วงเบากับใบมังคุดนะครับ ตรงนี้ให้ดูก่อนเนี่ยแบบนี้ครับ ส่วนลูกเล่นอะไรก็จะคล้ายๆกันนะครับ ตรงนี้เหมือนกันก็จะมีสายมาให้ด้วยนะครับเนี่ย ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนซื้อไปปุ๊บเนี่ย จะไปสะพายไหล่ยาวๆก็ใช้ตัวนี้ต่อได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ใช้ก็คือพับเก็บได้นะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยแบบนี้ นะครับ ก็ขายเป็นคู่ไป แล้วก็ ในส่วนของใบเล็กของเขานะครับ ก็คือเป็นแบบนี้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับกับใบนู้นนะครับ ก็คือจะเป็นมะม่วงเบานะครับไอหูกวางนะครับ หูกวางกับไอตัวมังคุดนะครับ ใบมังคุดนะครับ แบบนี้ครับ ดูนะครับเนี่ย ข้างในก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ให้ดู อ่ะอันนี้เป็น ผ้าคอตตอนนะครับ แต่คนละสีนะครับ คนละลายนะครับ อันนี้จะเป็นสีออก ม่วงม่วงน้ำเงินน้ำเงินม่วงม่วงนะครับ ลายจุดขาวนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นผ้าคอตตอนอยู่ข้างในนะครับ ตรงนี้ ซิปบนเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เปิดปิดซิปบนให้ดูใกล้ๆนะครับ ตรงนี้ ก็มาเป็นคู่เหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นชุดแพ็กเกจนะครับที่เราทำออกมานะครับ แล้วก็นะครับมาในส่วนของใบสุดท้ายแบบสุดท้ายของรอบนี้นะครับที่จะนำมาคุยให้ฟังนะครับคือตัวนี้นะครับทรงนี้ให้ดูก่อนเลยนะครับอ่ะนะครับ ทรงนี้เนี่ยเป็นใบมังคุดนะครับย้อมจากสีใบมังคุดเปลือกใบเปลือกใบมังคุดไม่ใช่เปลือกสิใบมังคุดอ่ะถูกแล้วนะครับย้อมจากใบมังคุดทั้งใบเลยนะครับตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับว่ามันเป็นลูกเล่นอย่างไรยังไงบ้างนะครับข้างหน้าเนี่ยก็คือจะมีนะครับที่เป็นด้านหน้านะครับจะมีช่องอยู่ข้างบนนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็เป็นการต่อชิ้นอย่างที่เห็นตรงนี้ครับลูกเล่นตัดไปตัดมาแบบนี้ครับข้างหลังก็เป็นแบบนี้นะครับมีการต่อชิ้นแบบนี้นะครับ ใบนี้เนี่ยก็คือจะมีแค่สายนะครับในส่วนของสะพายตัวนี้เส้นเดียวคู่เดียวเลยนะครับจะไม่มีการต่อข้างๆตรงนี้เหมือนใบสอง สองใบนู้นแล้วนะครับตรงนี้นะครับ แต่ว่าจะมีลูกเล่นก็คือจะมีการเจาะนะครับห่วงตาไก่ไว้แบบนี้ครับตรงข้างๆนะครับสองข้างเนี่ยเป็นลูกเล่นนะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็ใช้วิธีการสะพายไหล่แบบนี้นะครับใบนี้ สายค่อนข้างจะยาวนะครับเพื่อนๆลองดูจากผมก็ได้นะครับเห็นไหมครับตรงนี้ คือ กระเป๋าสะพายไหล่อย่างเงี้ยบางครั้งบางคราวเนี่ย คุณลูกค้านะครับหรือคุณผู้หญิงบางคนเนี่ยจะไม่ชอบสายสั้นเกินนะครับเพราะสายสั้นบางทีสะพายแล้วมันติดรักแร้ใช่ไหมครับเวลาจะหยิบของอะไรเนี่ยมันจะไม่มีช่องว่างให้เราหยิบของนะครับแต่ว่าใบนี้ค่อนข้างจะทำออกมาที่ใหญ่นะครับเวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ยก็คือสามารถที่จะเปิดได้ไหมครับอย่างเงี้ย คือมันยังมีความเขาเรียกอะไรความสูงของไอ้ตัวเส้นตรงเนี้ยค่อนข้างจะพอสมควรที่จะให้เพื่อนๆเนี่ย ได้เปิดนะครับได้เปิดหยิบของได้ง่ายขึ้นนะครับฉะนั้นก็จะเป็นสายเส้นเดียวอย่างนี้ที่เราทำออกมานะครับ มีสายแบบเดียวนะครับออกมาอ่ะมาดูข้างในกันนะว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับตรงนี้นะครับ ใบนี้เนี่ยซิปเปิดปิดข้างบนเหมือนกันนะครับใบนี้นะครับเดี๋ยวพลิกให้ดูข้างในนะครับรอบนี้อ่ะ นี่ ข้างในก็จะเป็นผ้านะครับ จริงๆมันจะเป็นเหมือนกับผ้าผ้าลินินนะครับ ผ้าฝ้ายผ้าลินินอะไรแบบนี้ครับซึ่ง ใบข้างในเนี่ยถ้าเพื่อนๆจะเห็นนะครับให้ดูใกล้ๆนะครับ เป็นใบที่ผมเอาไปย้อมด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้มัดเขาเรียกไม่ได้มัดนะครับคือซื้อมาเป็นผืนบางๆเนี่ยแล้วก็เอาไปต้มลงในในหม้อต้มเลยนะครับสีก็จะออกมาเป็นสีเหมือนเปลือกใบมังคุดแบบนี้เลยนะครับสีน้ำตาล แต่จริงๆตัวผ้ามันเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับตอนที่ซื้อมานะครับ แล้วมันแล้วมันอมสีได้ผมก็เลยเอาใบทั้งผืนเนี่ยครับเอาไปต้มในในหม้อเลยนะครับ มันก็ก็เรียกว่าย้อมทั้งใบเลยว่างั้นเถอะใบนี้นะครับอ่ามาดูนะครับข้างในก็จะมีซิปแบบนี้เหมือนกันเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ใส่ของข้างในได้นะครับในซับในนะครับอย่างเงี้ย เปิดปิดอย่างนี้นะครับ ข้างหลังของซับในก็เรียบๆไม่มีช่องไม่มีอะไรนะตรงนี้นะครับ อ่าเราก็พลิกออกมาแบบนี้ เนี่ย พลิกออกมาให้ดูนะครับตรงนี้ ใบนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับเปิดปิดซิปบนนะครับอ่าเป็นอย่างนี้ ส่วนใบนี้เนี่ยมาเป็นคู่เหมือนกันนะครับอ่าเดี๋ยวผมวางตรงนี้ก่อนนะครับใบนี้ให้เห็นก่อนอ่ะ ใบนี้ก็มาเป็นคู่นะครับ คู่ของมันคือตัวนี้นะครับนี่เป็นใบอย่างนี้นะครับ เป็นกระเป๋าใบเล็กนะครับ เหมือนกับกล่องใส่ ใส่ได้ทุกอย่างนะครับ ใส่ดินสอ ใส่ปากกา ใส่พวกลิปสติกลิปมันอะไรของคุณผู้หญิงได้หมดเลยครับ ตลับโป้งตลับแป้งนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างในนะครับตัวนี้ คือใบนี้เนี่ยก็คือลืมบอกไปก็เป็นใบมังคุดเหมือนกันนะครับ ย้อมจากสีใบมังคุดนะครับให้ดูใกล้ๆครับแบบนี้นะครับ เนี่ย ก็คือย้อมจากสีใบมังคุดลักษณะแบบนี้ ข้างในพลิกให้ดูนะครับ ข้างในนี้ไม่ใช่ผ้าย้อมนะครับ เป็นผ้าคอตตอนเหมือนกันนะครับ แต่เป็นลายเห็นไหมครับ เป็นลายเหมือนลายรอยเท้าของสัตว์ตัวเล็กๆนะครับ เนี่ยเป็นลูกเล่นของเขานะครับ ซื้อมาก็เป็นลายแล้วก็เอามาทำนะครับ อันนี้ก็เป็นป้ายแบรนด์นะครับ ผ้าพันริมนะครับ แล้วก็เย็บติดข้างในนะครับตรงนี้ อ่ะก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ ก็จัดคู่ให้นะครับ ไม่ให้ไม่ให้มันเหงานะครับ ไม่ให้มันโดดเดี่ยวนะครับ เวลาเราขายชุดนี้นะครับ เอาออกมาขาย ทำออกมาก็ทำออกมาเป็นชุดคู่นะครับ มีใบเล็กใบใหญ่ เพราะว่า เพื่อนๆเวลาซื้อไปใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ใบเล็กก็ใส่ลงไปในใบใหญ่นะครับ เป็นใบลูกใส่ไปในใบแม่นะครับอ่ะอย่างเงี้ยครับ ก็นี่คือในส่วนของกระเป๋ามัดย้อมนะครับ เป็นเซตที่เท่าไหร่แล้วแล้วเซตที่สามนะครับ เซตที่สามเซตที่สี่แล้วก็เซตที่ห้านะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าสองเซตแรกนี้เราทำไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ คลิปตอนแรกนะครับ เซตหนึ่งเซตสองอันนี้ก็นับต่อไปเลยนะครับ เซตสาม เซตสี่แล้วก็เซตที่ห้านะครับ ก็ ในส่วนของมัดย้อมเนี่ยเดี๋ยวเรานะครับก็จะทยอยทำออกมาเรื่อยๆนะครับ เท่าที่ผ้าเราจะมีมีเหลืออยู่นะครับ ตอนนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า ปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้มัดย้อมแล้วนะครับ ไม่ได้ทำเพิ่มแล้ว ฉะนั้น ใบที่เห็นทรงที่เห็นเนี่ยก็คือจะเป็นใบเดียวแล้วก็จำกัดอย่างนี้แล้วนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ เพราะเราโอกาสอีกนานนะครับ กว่าที่เราไม่รู้จะมีโอกาสจะได้กลับไปทำต้มย้อมอีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกไปนะครับว่ากระบวนการในการทำเนี่ยมันค่อนข้างจะจุกจิกแล้วก็ต้นทุนมันก็สูงพอสมควรนะครับ เราก็ไม่มียังไม่มีความคิดว่าจะกลับไปทำเพิ่มนะครับ เพราะว่าสถานที่เอ่ยที่เราต้องต้องไปไกลนะครับ แล้วก็เรื่องของต้นทุนทางทางด้านค่าแรงในเรื่องของวัตถุดิบต่างๆเนี่ยมันก็จะสูงพอสมควร ฉะนั้นแล้วพวกนี้ก็คือ อาจจะบอกตอนนี้ได้เลยนะครับว่าเป็นล็อตสุดท้ายนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับทั้งถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นชอบนะครับในสี earth tone ประมาณนี้ครับสีธรรมชาติแล้วชอบในรูปทรงเนี่ย สั่งจองมาได้เลยนะครับ หมดแล้วหมดเลยเพราะเราค่อนข้างจะไม่ทำซ้ำแล้วนะครับ ตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่ทำซ้ำแล้วนะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเราขึ้นทรงไหนอะไรยังไงแบบใหม่ๆมาเนี่ยเราก็จะ เอามาโชว์ต่อนะครับ แล้วก็เอามาคุยให้เพื่อนๆฟังนะครับแล้วก็อาจจะสลับกับในส่วนของกระเป๋าผ้าแคนวาสที่ผมทำอยู่ปัจจุบันด้วยนะครับ สลับไปสลับมานะครับ เท่าที่โอกาสจะเอื้ออำนวยนะครับ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดระบาดหนักนะครับ ประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกนะครับ เอาในประเทศไทยก่อนก็ได้นะครับ เพราะเราสำคัญเราเป็นคนไทยใช่ไหมครับ ก็ จริงๆก็ต้องช่วยกันก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับ เพราะว่ามันระบาดเร็วมาก แล้วก็ตัวผมเองก็ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับ ก็รอรอคิวอยู่เหมือนกันนะครับ จองไปแล้วก็รอคิวนะครับ ก็ ก็ต้อง save ตัวเองนะครับ ตอนนี้ออกไปไหนมาไหนก็หน้ากากสองชั้นนะครับ นั่นเองต้องป้องกันตัวเองนะครับ แล้วก็ พอโควิดมาเรา ก็งดที่จะออกไปนอกบ้านใช่ไหมครับออกออกเท่าที่จำเป็น ก็มีเวลาอยู่บ้านมากขึ้น ก็เป็นเหตุให้เราเนี่ยให้ทางผมเนี่ยไปรื้อนะครับ พวกในลังเก่าๆนะครับแล้วก็ไปเจอผ้าพวกนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็เลย ในเมื่อไม่ได้ไปไหนเนี่ยก็กลัวโควิดก็อยู่บ้านก็เลยแปรรูปสินค้าพวกนี้นะครับ มีออกไปก็คือเพียงแต่ว่าไปส่งงานนะครับ ให้กับทีมพี่ๆที่เราดีลด้วยกันเนี่ยให้เขาช่วยเย็บนะครับ ก็ไปส่งมอบงานเท่านั้นเองนะครับที่ออกไปนะครับหลักๆ แล้วก็ อยู่บ้านก็ทำ pattern ทำต้นแบบนะครับออกมานะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับในส่วนของเพจผ้าพันริมนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามี ไลน์ โอ เอ นะครับ เพียงพิมพ์ค้นหาคำว่า แอท พันริมนะครับ ก็สามารถจะเข้าไปจอยในนั้นได้นะครับ แล้วสินค้าเราที่ผมเอามารีวิวในส่วนของทาง Facebook เนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มส่วนใหญ่จะทยอยลงคู่เลยนะครับ ลงในช็อปของทาง Facebook นะครับ แล้วไปลงใน ไลน์ โอ เอ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นช่องทางหนึ่งนะครับ เพิ่มช่องทาง ขยายช่องทางนะครับ ให้ให้มีช่องทางการจำหน่าย แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยได้เจอกับทางทางสินค้าของทางเราเนี่ยได้มากขึ้นนะครับ เผื่อบางคนอาจจะไม่ถนัดทางเฟซ ไปถนัดทาง ไลน์ ใช่ไหมครับ ก็สามารถจะไปเจอกันใน ไลน์ โอ เอ ได้นะครับ หรือบางคนถนัดทาง ไลน์ ไม่ถนัดทางเฟซอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เราก็พยายามกระจายออกไปให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปตอนหน้านะครับ ว่าเราจะมานำเสนอหรือว่ารีวิวในส่วนของกระเป๋าแบบไหน หรือว่าสินค้าตัวไหนอะไรยังไงนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ